เห็นหมด มาดีจะไปเตรียมตัวก็ไป
ให้มันจบจบอะไรคือการเตรียมตัว
ริมซ้ายนะครับริมซ้ายของถนนนะครับ ตรงนู้นด้วยครับพี่โอเค ดื่มแล้วก็ทิ้งขยะด้านขวานะครับ ลองฝึกดูครับเดี๋ยว
ไม่ยอมไปด้วย
โอ้โหมีกล้องขอบ๊ายบายหนึ่งที ฮัลโหล
เอาน้ำอ่ะ
สู้ๆครับสู้ๆครับ
Test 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 น้ำ ไปเพจเจ็ดไปด้วยกัน พอดี
ผมมีรูปแล้วโอเค
มันมีอยู่แล้วล่ะลูกนะของใต้หลีก
ร้อน ทำไมยังไม่ลงเขาสักทีอ่ะ
คุณนะเก็บคุณนะเก็บและเนี่ยนะสุดท้ายนี่ คุณนะเก็บแรงไว้ว่ายน้ำสินะ
รีบไปไหน
วิ่งตามมาเร็วเนี่ยเพจเจ็ดกว่าแล้วเนี่ย
เมื่อกี้ปวดฉี่ตั้งแต่ออกมาจนแบบ
นำไปเลยนำไปนำไปเลยนำไปเลย
ไม่รู้จะไปฉี่ตรงไหน
นำไปฉี่เลยนำไปฉี่เลย
ร้านข้าวเหรอ
วัดตะกี้น่าจะมีนะก็ไม่ยอมเข้ากัน ไม่มีทะเลให้ฉี่ด้วย <laughs> ไม่ได้ว่ายน้ำ
แค่ไหน
อ๋อ
ครึ่งโล
เอาดูดูเดี๋ยวดูเอาความเร็วนี้ให้จบนะ
เดี๋ยว
อ่า อ่า เป็นไงเข้าห้องน้ำที่ไหนได้ สรุปว่าต้องกลับมาเข้าที่ไหม